ครับสำหรับวันนี้ก็ ออกมาติดตาม โขลงช้างป่าชุดของเจ้างา อันนี้ก็คือเส้นทางลาดตระเวน ซึ่งอยู่ในเขตของ สวนป่าทองผาภูมินะครับหรือว่า สังกัดองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้แห่งประเทศไทย นะฮะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนของ แนวกันไฟ เวลาช่วงหน้าแล้งก็จะทำแนวกันไฟไว้เพื่อป้องกันไฟป่า ก็อยู่ในพื้นที่ สองหมื่น ไร่ อาจจะสังเกตว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ฤดู ผลัดใบของต้นสัก ต้นสักป่าแห่งนี้เป็นป่าปลูกนะครับเป็น ไม้เศรษฐกิจ เป็นป่าปลูก ซึ่งก็ทำให้เกิดความ อุดมสมบูรณ์เป็นแปลงๆไป แต่ละแปลงก็ หลังจากที่อายุได้สามสิบปีก็มีการตัดฟันแล้วก็ปลูกเพิ่มเติม ส่วนแปลงที่มีอายุมากกว่าห้าปีก็จะปล่อย ให้ต้นไม้อื่นๆขึ้นตามธรรมชาติ ดังนั้นป่าแห่งนี้จึงเป็นป่าที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นแหล่งที่พักอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ตามตามที่เห็น เพราะว่า มันจะมีพืชอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็ปล่อยเอาไว้ ดังนั้นก็จะเป็นที่ อาศัยของ ช้างป่าได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็วันนี้ก็ ลาดตระเวนดูจน รอบ บริเวณนี้ว่า มีร่องรอยของการเดินทางหรือเปล่า ดังนั้นไปทุกจุดที่คาดว่าช้างป่าจะออกเดินทางไป แต่เมื่อไม่พบรอยเท้าที่เดินตัดออกไปเราก็มั่นใจว่าช้างก็ยังจะกลับมาอยู่ อย่างจุดด้านหน้าของเรา ดังนั้นเราก็เข้าไปคอย สังเกต แล้วก็เฝ้าดูพฤติกรรมต่างๆในแต่ละวัน ว่าเขายังเป็นยังไงอยู่บ้าง มีตัวไหนได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า มีตัวไหนตกลูกบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราทำกัน เป็นรายวัน ทุกวันนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับ หมู่บ้านไร่ป้าหมู่ที่ห้าตำบลห้วยเขย่ง นี่ก็คือบริเวณตรงข้ามกับ บ่อเจ็ดไร่ หรือ แปลง ปลูกพืช ของโครงการหลวง โซนนี้ก็จะมีช้าง คำนวณคร่าวๆก็อยู่ประมาณสักสามสิบกว่าตัว โดยมีเจ้างา เป็นจ่าโขลง ช้างนี่เราจะเรียกเป็นโขลงนะครับช้างป่า คำว่าโขลงเนี่ยจะใช้เฉพาะช้างอย่างเดียว
เข้าแล้ว
สำหรับต้นไม้ที่กินอยู่นี้ก็คือต้นมะเดื่อปล้อง ซึ่งมีใบที่ช้างชอบมาก ส่วนด้านหน้า ของช้างก็ยังเป็นรั้ว ซึ่งอันนี้เป็นรั้วหลอก ไม่ไม่มีกระแสไฟฟ้า ก็แต่ช้างก็ กลัวอยู่เพราะว่า เขาก็เคยโดน ไฟช็อตมา ดังนั้นก็การที่จะเข้ามาแตะเขาก็ระวัง นะครับ มะเดื่อป้องนี่เป็น เป็นอาหารที่ช้างชอบมากสำหรับใบ เป็นพืชที่มีใบใหญ่ แล้วก็ เจอตรงไหนก็จะกินกัน เป็นประจำ มีรสชาติฝาด เล็กน้อย สำหรับ ช้างโขลงนี้เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นกลางวัน อาจจะขึ้นไปอยู่ ชายเขา นะห่างไกลจากผู้คน
มองไม่เห็นแล้ว
มันเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและความคุ้มค่าของช้างป่าที่เดินออกมาก็คือเจ้างาจากฝูงจากโขลงนะครับ ส่วนข้างหน้าก็คือช้าง เล็กๆที่นำมาฝึก สำหรับการฝึกฝนของช้างเนี่ยเขาจะใช้วิธีการทำให้ดู ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ช้าง รุ่นเล็กก็จะทำตามเลียนแบบ อาหารสิ่งใดที่กินได้หรือไม่ได้เนี่ย ช้างที่ แก่กว่าก็จะเป็นผู้สอน วิธีการสอนก็คือการทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้คือเรื่องของการแสวงหาและการถ่ายทอดความรู้ของช้างป่า ในแต่ละวันแต่ละวัน ดังนั้นช้างก็จะรู้จักพืชเกือบทุกชนิด ว่าชนิดไหน สามารถเป็นอาหารได้ ชนิดไหนเป็นยา ชนิดไหนเป็นยาถ่ายชนิดไหนเป็นยาขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อต่างๆเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืด ก็เปิดไฟหน้ารถกับพร้อมทั้งสปอตไลท์ส่องช่วย ทำให้ภาพมันสว่างขึ้นมานิดนึง ขณะนี้ก็เวลาก็หกโมงสี่สิบนาที ก็ค่อนข้างจะมืดแล้ว นะครับ
แฮปปี้แฮปปี้
สำหรับการประเมินความเสี่ยงและความคุ้มค่าช้างป่าจะเลือกทำในสิ่งที่
ตัวหน้าเนี่ย
มีความเสี่ยงที่ต่ำก่อนที่จะไปทำในความเสี่ยงที่สูงอย่างเช่น พื้นที่ในการเดิน เนี่ย ถ้าตอนกลางวันเขาอาจจะอยู่ในป่ารก ป่าทึบ ซึ่งห่างไกลผู้คนไม่มีใครพบเห็นได้แต่พอ
อ๋อ
สักห้าโมงเย็นไปแล้วเขาจะเริ่มออกมาเดินในที่โล่ง เดินสบายใช้พละกำลังน้อย หลังจากหกโมงไปแล้ว จะเป็นจุดอันตรายสำหรับผู้พบเห็นช้างเพราะว่าช้างจะไม่หนี เริ่มจะเดินเข้าหาสำหรับตัวที่เดินมานี่คือเจ้าแฮปปี้ จอมซนจอมซ่า
มาถึงรถแน่แฮปปี้ดูท่า
ก็ หลังจากเจอรถก็เขาก็จะทำอย่างนี้ประจำนะครับเดินเดินเข้ามาหา เดินวนไปวนมามุดไปมุดมา นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าแฮปปี้ ลักษณะการเดินทางของช้างในการหากิน ก็จะมีชุดสเกลหน้าเนี่ยชุดเนี้ยชุดที่เห็น นะออกนำหน้าไปก่อน ถ้าออกมาถ้าเขาพบเห็นสิ่งผิดปกติเขาก็จะส่งเสียงร้อง เพื่อที่จะ เตือนโขลงทั้งหมด ให้รู้ว่ามีสิ่งผิดปกติอยู่ข้างหน้า หลังจากเตือนเสร็จ เจ้าแม่แปลกก็จะ ร้องครางอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะบอกโขลงว่าให้เดินทางไปทิศทางใด ส่วนจ่าโขลงก็จะมีหน้าที่ออกมาดู หรือคอยคุ้มกันด้านหน้าด้านหลังด้านข้างก็จะเดินลาดตระเวนไปมา อันนี้คือลักษณะนิสัยของช้างโขลงซึ่งแตกต่างจากช้างโทนที่อยู่ตัวเดียว สำหรับช้างช้าง ช้างป่าเนี่ยเวลาเราเรียกต้องเรียกเป็นตัวนะครับ ถ้าช้างเลี้ยงก็จะเรียกเป็นเชือก ถ้าช้างหลวงก็จะเรียกเป็นช้างอันนี้คือลักษณะการเรียกที่ถูกต้อง ดังนั้นช้างป่าเหล่านี้เราก็จะเรียกเป็นตัวตัวไป นี่ก็คือ ลักษณะหนึ่งของ ช้างป่า ทองผาภูมินะครับ สำหรับการจัดลำดับความคิด ของช้าง ก็จะเห็นในพฤติกรรมที่กำลังปรากฏอยู่นะ คือเขาจะทำในสิ่งที่ง่ายๆเดินในที่ที่ โล่ง ไม่มีอุปสรรคไม่มีสิ่งกีดขวาง แล้วตอนนี้ก็กำลัง จะ หาวิธีการข้ามรั้ว ซึ่งขึงไว้ด้วยลวด ไม่ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าซึ่ง จริงๆแล้วก็ มันเป็นการหลอก แต่ช้างเขาก็จะรู้ เขาก็จะเอางวงไปแตะดูก่อน ว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้ หลังจากที่ไม่มีกระแสไฟฟ้า เขาก็จะใช้วิธีการ ดัน ให้ขาดหรือก้าวข้าม หรือดึงกิ่งไม้มาทับ ถ้าถ้ามีกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะดึงกิ่งไม้ลงมาทับเลยหรือไม่ก็เหยียบที่หลักให้ล้มลงไปแล้วก็ใช้วิธีการก้าวข้าม แต่ถ้าเป็นลวดหนาม ก็จะใช้วิธี เดินข้าม เพราะว่าลวดหนามนี่ไม่สามารถระคายผิวหนังช้างได้ บางครั้ง เท้าหน้าก้าวข้ามไปแล้วเท้าหลังเกี่ยวอยู่ก็ ลากไปทั้งรั้วทั้งเสา ทั้งลวดไปด้วยกันทั้งหมด เพราะว่า หนังช้างเนี่ยหนา หนามาก ลวดหนามก็ไม่สามารถระคายผิวได้ อันนี้ก็คือลักษณะหนึ่งของ ช้างป่า การออกมาแต่ละวันแต่ละวันเขาก็จะมีการถ่ายทอดความรู้ ให้กับ รุ่นเล็กกว่ารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้อง ในแต่ละวันเพื่อเป็นการสั่งสมประสบการณ์ ในการเดินทางในการหาอาหาร ในการหาแหล่งน้ำ ในการหาแหล่งที่พักอาศัยอันนี้ก็คือเป็นวิธีการหนึ่งของการ ถ่ายทอดความรู้ของช้างป่า ซึ่งจะเป็นการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง หลังจากที่ได้เรียนรู้ก็ ประพฤติปฏิบัติตาม อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบ ซึ่งถ่ายทอดกันมายาวนาน ลักษณะนิสัยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างตาม
จับตาลูก
ตามสถานการณ์ในแต่ละวันแต่ละวัน
แม่ลูก กับแกนะ
จะสังเกตว่าช่วงหลังๆมานี้ จะมีช้างป่าเข้ามาหากินอยู่ในเขตชุมชน เป็นจำนวนมากหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดจังหวัดระยองฉะเชิงเทราเขาใหญ่อะไรก็ดี
รั้วพังเลย
ตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งว่าทำไม พื้นที่ในป่ามากมายทำไมช้างถึงไม่อยู่ ทำไมถึงเข้ามาหากิน อยู่ในเขตชุมชนมากขึ้น เราจะพบเห็นบ่อยขึ้น มีการกระทบกระทั่งกันอยู่เป็นประจำ แล้วก็ ปริมาณช้างที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย ปีปีหนึ่งก็ตกลูกจำนวนมาก แต่ ทำไมแต่ละโขลงจึงมีจำนวน ประชากรช้างป่าเท่าเดิม หรือมากกว่านิดหน่อยลดลงนิดหน่อย โดยปกติแล้วโขลงเนี่ยถ้ารวมกัน เราก็เคยเช็คอยู่ได้หกสิบเก้าตัวถึงเจ็ดสิบสองตัว
มองมองไม่เห็นมืดเกิน
แล้วปีที่แล้วก็เกิดลูกประมาณสิบสองตัว
แสงไม่พอ
ปีนี้ก็เกิดลูก ตกลูกเขาเรียกว่าตกลูกสำหรับช้างป่า อีก ยี่สิบกว่าตัว แต่ปริมาณช้างที่พบเห็นก็ยังอยู่เท่าเดิม นั่นแสดงว่า หลังจากที่ ช้างเล็ก ถูกเลี้ยงดูมาจนโตมาในระยะหนึ่ง สักห้าปีสี่ปีห้าปีก็จะเริ่มแยกตัวออกจากโขลง เดินทางอาจจะออกไปอยู่ตัวเดียว อย่างเจ้าจ่อยที่พบอยู่ที่หน่วยผาอ้น สำหรับเจ้าจ่อยเนี่ยเดิมทีที่พบครั้งแรกเนี่ยเป็นช้าง อยู่โดดเดี่ยวตามลำพังผอมมาก
ต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
สูงผอม ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าจ่อยแต่เป็นช้างที่มีลักษณะขนหางที่สวยงาม เพราะว่าใต้หางนี่จะมีขนยาวตลอด เป็นหางเป็นผู้ที่สวยงามมากสำหรับเจ้าจ่อย อันนี้ก็ เริ่มจะมืด มันก็สมควรแก่เวลาที่จะต้องกลับบ้าน แต่ช้างก็ยังยืนปิดถนนอยู่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า ความคุ้นเคยแล้วก็พบเห็นกันเป็นประจำ เราก็สามารถผ่านไปผ่านมาได้ตามปกติ อันนี้ก็คือวิธีการที่จะพังรั้วเข้าไป จะสังเกตว่ามีช้าง มุดรั้วเข้าไปได้แล้ว สี่ถึงห้าตัว ส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่ข้ามข้ามทีหลัง เดินขึ้นไปยังแปลงเกษตรอินทรีย์ด้านบน อันนี้ก็ เป็นพฤติกรรมหนึ่ง หรืออาจจะยังข้ามไม่ทัน หรือไปหาที่ ที่เหมาะสมที่จะข้ามใหม่ อันนี้เราก็ติดตามดู แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่เราจะต้องกลับพอดี ในเส้นทางนี้ แล้วก็ ขับรถมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะดูเขาว่าเขาไปทางไหน จากนั้นก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันที่ ทำอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็น วัน ปกติหรือว่าเป็นวันหยุด ถ้าวันหยุดแล้วก็มีเวลาเยอะหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะพบช้างก็จะเริ่มจากประมาณ ห้าโมงเย็นไปแล้ว ถ้าก่อนหน้านั้นจะพบยาก ถ้าอยู่ในโซนนี้เพราะว่าเขาจะเข้าไปอยู่ ชายเขา เดิมทีเราเข้าใจว่าเขาจะอยู่ในหุบ แต่พอตามเข้าไปดูจริงๆ เขาจะขึ้นไปอยู่ติดหน้าผาชายเขาสูง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณนั้นก็จะเป็นป่าไผ่ ซึ่งสามารถพักนอนได้แล้วก็ ใบไผ่ก็ใช้เป็นอาหารได้ กินไปเล่นไปนอนไปพักไป อันนี้ก็คือธรรมชาติส่วนหนึ่ง ของช้างป่า อันนี้เขาก็หลบให้เอง นี่คือธรรมชาติ หลังจากที่เรามาตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็หลบเอง นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับ ที่ทำกันอยู่เป็นประจำ
โอ้ฝุ่นคลุ้งนี่แสดงว่าเดินตามถนน
มันก็เป็นความเพลิดเพลิน เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่ได้รับจากธรรมชาติ ธรรมชาติสรรสร้างไว้ให้มันก็ เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ แม้จะมีผลกระทบบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมี แต่ก็ต้องมีวิธีการที่จะจัดการ แต่ก็ยังไม่มีที่ไหนที่จัดการได้เบ็ดเสร็จ และประสบผลสำเร็จก็ต้องหาวิธีกันต่อไปนะครับ